บ้านที่เขาใหญ่ญาญ่า อุรัสยาอยู่กลางธรรมชาติติดดินสร้างไว้ให้ครอบครัวได้พักผ่อนบ้านที่เขาใหญ่ของญาญ่าอยู่กับธรรมชาติที่น่าอยู่มากๆค่ะเป็นนางเอกขวัญใจของใครหลายๆคนค่ะสำหรับสาวญาญ่า อุรัสยาหวานใจพระเอกซุปตาอย่างณเดชน์ คูกิมิยะเธอในเรื่องของความสวยความน่ารักเนี่ยยืนหนึ่งจริงๆแล้วค่ะเรื่องการแสดงก็ตีบทแตกนอกจากเรื่องความสวยแล้วเรื่องหุ่นของเธอไม่เป็นสองรองใครค่ะกับล่าสุดนี้จ้าตัวนั้นพาไปชมภาพค่ะเป็นภาพบรรยากาศภูเขาและทุ่งหญ้าสีเขียวขจีดูแล้วโอ้โหบอกได้เลยนะคะว่าน่าอยู่จริงๆค่ะเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เจ้าตัวมักจะไปพักผ่อนหย่อนใจกับแฟนหนุ่มกันอยู่บ่อยๆภาพเซตนี้สาวญาญ่าเธอถ่ายวิวธรรมชาติมาอวดกันมองไปทางไหนก็มีแต่ทุ่งหญ้าที่เขียวขจีน่าอยู่มากๆเลยเป็นยังไงมาชมกันค่ะ